เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ <coughs> ไอไอไม่หยุดเลยไอไม่หยุดเลยเป็นหวัดนะครับต้องขอไปด้วยนะครับทั้งตัวจริงทั้งในเกมเลยครับเป็น วัณโรคนะครับไม่ใช่นะครับถุย ในเกมแล้วก็เป็นเป็นโรคโรคติดต่อนะครับหรือเป็นโรคอะไรสักอย่างนะครับที่ได้มาจากปิงดูดเลือดนะครับถ้าคุณผู้ชมคนไหนที่เป็นนะครับแล้วก็หาวิธีไม่เจอนะว่ามันจะหายยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับคลิปนี้โอเคปลอดภัยหายห่วงครับรับรองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับก็ว่าหายแน่นอนครับแต่ว่ามันจะมี สิ่งชั่วร้ายยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะติดต่อได้ทางไหนบ้างนะครับก็จับพานนี้ไอกันรัวๆเลยครับ <coughs> โอเคครับมา มาดูเลยนะครับตอนนี้ผมกำลังคราฟยาอยู่นะครับซึ่งยาตัวนี้นะครับก็สามารถอัพได้นะครับใน อ่ามันจะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เป็นนี่ครับ น่าจะเวลประมาณสักสิบยี่สิบนั่นแหละไม่เกินยี่สิบนั่นแหละก็มันจะชื่อว่า Lesser Antidote นะครับก็ ใช้ในการรักษาโรคนะครับ อ่าแล้วก็เป็น ช่วย ช่วยเป็นภูมิต้านทานด้วยนะครับเป็นคล้ายๆว่าถ้ากดกินไปแล้วมันจะเป็นภูมิต้านทานในตอนนั้นเลยแล้วก็ถ้าเกิดเราโดนปิงอะไรประมาณนี้นะครับเราจะไม่เป็นอะไรนะครับ เราจะไม่ติดโรคนะครับถ้าเป็นคือเป็นแน่นอนปิงมันติดยังไงและปิงนะครับถ้าเกิดปิงปิงติดตัวของคุณผู้ชมนะครับถ้าเกิดเล่นแบบ multiplayer นะครับคุณผู้ชมก็ต้องให้ ให้เพื่อนของคุณผู้ชมนะครับกด E ที่ตัวเรานะครับแล้วก็ ปิงมันจะออกจากตัวเราเองนะครับ โอเคครับก็วันนี้จะมาสอนการรักษานะครับว่าตัวสัตว์ที่ติดโรคเนี่ยเนี่ยนะแบบเราเป็นโรคใช่ไหมเราเราไปไอใส่สัตว์ ดูนะ <coughs> เนี่ย <coughs> ดิเดี๋ยวเดี๋ยวไอใส่กาวเนี่ย พอดีว่ากาวมันติดอยู่แล้วนะครับมันก็เลยไม่ไม่ขึ้นอะไรนะครับถ้าเกิดกาวมันยัง ไม่ติดนะครับมันก็จะมีไอ้นี่เพิ่มเข้ามาเห็นไหมเป็นออร่าที่เท้านะครับที่ตีนนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะรักษาเราก่อนนะครับ เนื่องจากว่าเราเป็นตัวแพร่เชื้อนะครับเราต้องรักษาตัวเองก่อน โอเคครับกินได้ไหมครับอ่าด้านซ้ายล่างนะมันก็จะหายไปนะครับที่เป็นสัญลักษณ์ติดเชื้อนะครับ มันคือสัญลักษณ์ติดเชื้อนะครับถ้าคุณผู้ชมยังไม่รู้นะครับ แล้วก็ให้กาวกินนะครับกาว โอเคกาวกินแล้วก็เอาคืนมาเห็นไหมเชื้อหายไปนะครับ อ่าแล้วก็ เจ้าตัวนี้ต่อครับกับกราฟนะครับ เดี๋ยวเราให้กับกราฟกินนะครับกับกราฟ โอเคกินป้าบ หายครับคุณผู้ชมเห็นไหม เห็นไหมไม่มีโรคแล้วแล้วก็เพื่อ <laughs> เพื่อความปลอดภัยของสัตว์ในเผ่านะครับ หรือคนในบ้านนะครับต้อง ยารักษาโรคหาไปเลยนะครับผมเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าผมขี่น้องดอนไปแล้วก็ มันก็ติดโรคอีกแล้วนะไม่รู้ทำไมนะครับหรือว่าอยู่ใกล้ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเนื่องจาก กันไว้ก่อนนะครับ ให้น้องดอนกินซะเลย โอเค ตอนนี้ผมคราฟสั่งคราฟมาประมาณ ยี่สิบ อันครับ กินให้หมดทุกตัวเลยสัตว์ ไม่งั้นเราจะเป็นอันตรายนะครับ ข้อเสียของการติดโรคนะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ก็คือ เออ เราสังเกตดูได้ว่าตัวไหนติดโรคไม่ติดโรคนะ ถ้าเกิดเราให้กินยาแล้วก็เลือดมันเพิ่มขึ้นมานะครับ ค่า ค่าแม็กนะครับ ไอตัวนี้ไม่ติดนะ แสดงว่า เมื่อกี้ก็คือเพิ่มแค่ภูมิคุ้มกันนะครับ เอ้ยงู เอ้ยงูผสมพันธุ์ได้ด้วยเหรอวะ เออ <laughs> น่าสนใจ ก็นะครับ ถ้าตัวที่ติดโรค เดี๋ยวอะไรนะ เราดูที่ขาก็ได้นะครับ การสังเกตนะครับ ดูดิ กลุ่มหน้ามันคนหลายใจ ผมว่าเขาไม่ติดนะ ไอตัวนี้ไม่ติดครับ ดิโลไม่ติดนะครับ แมงมุมก็ไม่มีนะครับ น้องปอก็ไม่มีนะครับ เจ้าแพนด้าก็ไม่นะครับ ส่วนพวกสไปโนนะครับ ไม่น่า ไม่น่าจะติดหรอกผมว่า ไม่มีนะ ไม่มีนะครับ ไม่แน่มันอาจจะบั๊กด้วยนะครับ ถ้าเกิดไม่แน่ใจนะครับ ก็ให้กินยาทุกตัวเลยนะครับ ทั้งเผ่านะครับ ไดโนเสาร์ก็คุณจะรอดจากการเป็นโรคนั่นเอง แล้วก็ข้อเสียของการเป็นติดโรคนะครับ ติดเชื้อนะครับ ก็เมื่อกี้เห็นไหม เลือดผมเหลือ สองพันสี่ร้อย นะครับ สามสิบ เดี๋ยวผมลองคูณดูนะ อ่า เราจะเอา จะ จะลองดูว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ ผมว่าผมตีเอาว่าน่าจะเป็นสักเมื่อกี้อะลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้มั้ง เดี๋ยวลองดูนะ ถ้าเกิด สามพัน คูณสี่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ คูณ สี่สิบ ส่วนร้อย ดูนะ ลดไป หนึ่งพันสองร้อย เมื่อกี้ไม่น่าใช่เมื่อกี้ กี่วะ สามพัน คูณ ยี่สิบ หารร้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามพัน ก็ หกร้อย ลดไป หกร้อย ลดไป หกร้อย เออ ใช่ นั่นแหละ ถูกต้องเลยนะครับ คุณผู้ชม เลือดของเรานะครับ ตอนติดเชื้อนะครับ จะลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ซึ่ง ไม่ใช่แค่เลือดนะครับ stamina อะไรพวกนี้ด้วยนะ ออกซิเจน food food ไม่น่าเกลียดนะ น้ำหนักอะไร melee damage movement speed นะครับ พวกนี้จะลดลงไปด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้คุณผู้ชมที่เล่น multiplayer นะครับ หรือว่าซิงเกิลก็ตามนะครับ ก็จะทำให้บางลงนะครับ ตัวบางแล้วก็อ่อนแอลงนะครับ ก็ตามตัวเลยครับ การเป็นโรคติดเป็นไข้อะไรประมาณนี้ครับ ก็ อ่า ARK Survivor ก็มีระบบนี้เข้ามาทำไมก็ไม่รู้นะครับ <laughs> หมั่นไส้จริงๆเลยครับ ก็ตอนนี้นะผมกำลังสั่ง craft antidote อยู่นะครับ ใช้กินทุกตัวเลย เพราะว่าผมขึ้นไปขี่แล้วมันติดติดโรคไอ้พวกนี้อ่ะในหนึ่งในพวกนี้แหละ น่าจะเป็นดีโลไหมวะ ก็กินไปดูนะครับ แล้วก็ถ้าเลือดค่า max เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็แสดงว่า ใช่นะครับ อันนี้ไม่ใช่ โอเค แล้วก็จะเคลียร์ไปนะครับ พนมหน้ามนต์คนหลายใจนี้น่าสงสัยมากครับ ปรากฏการณ์มัน เฮ้ยมันมันมันไม่มีอาหารกินนี่หว่าเดี๋ยวผมให้อาหารมันกินหน่อย เอาไปเลยเบอร์รี่ม่วง เบอร์รี่ม่วงเบอร์รี่ม่วงกินใหญ่เลยโอ้กินใหญ่เลย ดูนะ ตัวนี้ไม่ติดโรคนะครับตัวไหนวะที่ติดโรคแมงมุมเหรอหรือว่ามันมีตัวแพร่เชื้ออยู่ด้วยนะครับในบ้านผม ที่แพร่เชื้อโดยตรงอะ <laughs> ไม่ใช่ติดโรค มีไหม เอ้ากินแล้วมันจะกระตุกเมื่อกี้ อะไรวะหรือกลัวยา กลัวยาถอนพิษนะเพราะมันมีพิษหรือเปล่า ว่าเอาไปงั้นนะครับ ตัวที่เพิ่งจับมาใหม่ก็ไม่น่าจะติดโรคนะ หรือติดวะกินแก้ไปก่อนนะครับ ไม่ไม่เป็นไรเราค้ามาเยอะแล้วโอเค ไม่ติดนะครับตัวนี้ นี่คือที่ผมให้มันกินเพราะว่าเราจะสร้างภูมิคุ้มกันให้มันด้วยนะครับ อยู่ประมาณร้อยร้อยกว่าวิเมื่อกี้เห็นไหมตอนที่ผมกดกินอ่ะ อันนี้ก็กินไปเลย อ่าป้องกันโรคไว้ก่อนนะครับกันไว้ดีกว่า <laughs> ดีกว่าโดนแล้วค่อยมาแก้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรา เออแล้วก็ของที่ใช้ craft นะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ว่าใช้อะไรบ้างนะครับในการ craft เจ้า Lesser Antidote ตัวนี้นะครับ นี่ครับ craft ในครกนะครับครกธรรมดา craft ได้เลยนะครับนี่ ก็จะใช้นะครับ rare flower สิบชิ้นแล้วก็ rare mushroom สิบชิ้นนะครับแล้วก็ Lich Blood นะครับคือเลือดปิงนะครับได้จากปิงนั่นเองคุณผู้ชมต้องไป <laughs> ไปถูกปิงดูก่อนนะครับถ้าเกิดไม่โดนก็ดีไปนะครับ พยายามใช้หอกนะครับหอกมันไกลดีนะครับทิ่มทิ่มให้ตายก่อนนะครับก่อนที่มันจะโดดติดตัวเรานะครับบอกเลยขยะแขยงมากครับปิงตัวนี้แล้วก็ใช้ narcotic หนึ่งอันนะครับ ใช้เลือดปิงห้านะครับโอเคก็ craft ได้หนึ่งอันนะครับทั้งหมดนี้ก็ โอเคก็ถ้าคุณผู้ชมสงสัยหรือต้องการสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ อ่าผมตอบผมถ้าเกิดผมอ่านผมก็จะตอบนะครับก็ถ้าเกิดไม่ได้อ่านก็คือไม่ได้ตอบตอนนั้นนะครับก็โอเคครับสำหรับวันนี้ถ้าเกิดเป็นประโยชน์แก่คุณผู้ชมนะครับถ้าชอบก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ โอเคเกศสาระน่ารู้วันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย โอเคการแก้โรคนะครับ หมอเบสฟันธง เดี๋ยวเดี๋ยวฟันธงมันอันไหนวะอันนี้ไหม ฮึนี่มันฟันศอกโอเคครับบ๊ายบายครับผม